แม้ว่าคุณจะไม่ค่อยเห็นนักดับเพลิงใช้ถังดับไฟอีกแล้วในการแข่งขันดับเพลิงอาชีพบางประเภทรีเลย์ถังยังคงใช้เพื่อฝึกความอดทนและการทำงานเป็นทีมอีกหนึ่งกิจกรรมยอดนิยมคือการแข่งขันเพื่อตั้งบันไดดับเพลิงอย่างรวดเร็วซึ่งเป็นการทดสอบอย่างแท้จริงว่าทีมสามารถทำงานร่วมกันได้ดีเพียงใดกิจกรรมบันไดครั้งนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ยากที่สุดเพราะบันไดมันหนักและนักดับเพลิงจำเป็นต้องกระโดดออกจากรถบรรทุกและปีนขึ้นไปถึงยอดอย่างรวดเร็วทั้งหมดนี้ในขณะที่รักษาสมดุลของบันไดหากใครทำผิดพลาดบันไดอาจจะลงผิดตำแหน่งได้โชคดีที่เป็นงานอเดียวที่มีผู้แข่งขันได้รับโอกาสครั้งที่สองแน่นอนการแข่งขันดับเพลิงคงไม่สมบูรณ์แบบโดยไม่ต้องแข่งกับหัวดับเพลิงในงานนี้เป้าหมายคือการเชื่อมต่อท่อกับหัวจ่ายน้ำโดยเร็วที่สุดแล้วใช้น้ำตีเป้าหมายส่วนที่ยุ่งยากคือช่วงเวลาที่คุณเชื่อมต่อสายอาจจะแข็งเพราะแรงดันภายในหัวจ่ายน้ำแม้แต่นักดับเพลิงที่มีประสบการณ์บางครั้งต้องดิ้นรนเพื่อต่อท่อให้เข้าที่